ไปแล้ว
โอ้ยดำน้ำอีกแล้วไอ้สัตว์ อ๋อ ไปแล้วเว้ยตามน้ำแล้วเว้ยวู้
ไปในรกจกเปรต
วู้โอ้ยเหี้ยแม่งไปได้ไปได้ไปได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยไปไหนเนี่ย
เอาเฮ้ย
เหี้ยไป
เดี๋ยวพากูไปไหนเนี่ยด่าพากูไปไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมว่ายน้ำกันอะเคนว่ายน้ำ
ทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอะ
เฮ้ย
เฮ้ยรถอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เลือกรถไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถเอ้ยรถ
เลือกรถไม่ได้ด้วยสัตว์ได้แต่
กราบ
มีรถคัน
รถเต่า
สวัสดีครับ
เดียว
เลือกได้แต่สี
ผม
เอาขอสีเขียว
โอ้ด่านอะไรเนี่ยพี่
เอาสีฟ้าละกัน
มีอยู่รถเดียวเนี่ยฮะ
เอาละกูสีเขียวโอ้ไม่ได้เขียว
มันเฟี้ยวชิบหายเลย
รถคันนี้กูจำได้ว่ากูมีรถแต่งไม่ใช่เหรอ
แก่
ฝั่งนี้
วะทำไมไม่ให้เอารถกูมาวะ
มันไม่ให้ใช้อะดิ
สวัสดีครับอีกครั้งนะครับผม
ไม่ได้ โอเคคนนั้น 200เบ็ดไปแล้ว200
มีใครเบ็ดไหม
กู
เป็นไงสัตว์
มา
จะไม่เบ็ดเพราะกูรู้
โหระดับเตยต้อง
นี่
ชะตากรรมเวลาขับรถ
10,000
ผม
ตาย
สวัสดีครับวันนี้แข่งรถใต้น้ำกันเป็นไงยี่เคบอกแล้วมันแข่งใต้น้ำใครบอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่มี
ไม่รู้เลย
เอาให้หาย
เราอยู่ใน
ก่อน
โลกบาดาล
ใค
โลกบาดาล
อะไรเด้ง
รปล่อยยางรถมาวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเห็นศพน้องเมย์
ไอ้เหี้ยยางรถอยู่นะกู
เฮ้ยเฮ้ย
ใคร
ไม่ใช
เอาเฮ้ยอยู่ในน้ำอ่ะ
่
เฮ้ยแข่งใต้น้ำเป็นไงโอ้โหสัตว์แข่งรถใต้น้ำโอ้โห
แล้วทำไมเมย์อยู่บนบกคนเดียวเดี๋ยว
ทำไปเล่นไป เฮ้ย ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป
ๆไปอย่าไปอย่าไป
ทำไปเล่นไป
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไปเล่นไปไอเนี้ยตก ไอเหี้ยเนี้ยตก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอก่อนทำไมเมย์อยู่บนบกคนเดียว
ไปเลย อุ้ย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 บุ๋มบอมบุ๋มบอม เฮ้ย
อะไร
โหแข่งใต้น้ำเหมือนเนี่ยโหครั้งแรกในชีวิตเป็นไงจัดด่านพิสดารแข่งใต้น้ำ
มันไม่เหมือนใต้น้ำพี่อะไรเงี้ยมันเหมือนใต้
โอ้ยล่วงล่วง ล่วง ล่วง
เฮ้ยไอ้เหี้ยดิฟโหดิฟโคตรไกลเลยอะ
ดินมากกว่า
ไปแล้ว
โหดิฟแล้วหายไปเลย
ใครดิ้นไปวะเนี่ย
ดิฟแล้วหายเลยอะ
ดิ้นแล้วก็ล่วงเลยอ่ะ
เจอ
เออห้ามดิฟ
ทุกคนครับ
ว่าไงคะ
เมย์อยู่บนบกค่ะ
มันเหมือนใต้ดินมากกว่าพี่
บนบกแล้วเหรอ
ใช่
เอาแล้วรถหนูอะ
อยู่บนบกเนี่ย
ใช่เหรอ
เอาพีเตอร์อยู่หลังผมเว้ยพีเต่อร์อยู่หลัง
ใช
เฮ้ยอยู่บนน้ำนี่ก็ครบ5คนนี่2 4เฮ้ยมันต้อง 6แล้วมี6คนหายไป1
ไม่
แน่พี่เมย์อยู่บนบก
กูก็ตกกับมึงเลยไอ้เฮีย ไอ้น้องเมย์อยู่ไหนอะอ๋อลงมาแล้วเอาตกใจเอาไอ้สัตว์
เมื่อกี้มันเด้งขึ้นไปบน
โคตรยากเลยอ่ะ
ไอ้เฮียทำไมกูเกิดอย่างนี้อะ ไอ้เฮียกูเกิดแล้วกูตกอะคิดดูอะ
จบแล้ว
โอเคตกใจ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ขอบคุณที่ชวนพี่ดิวพี่ดิวใจดีมาก
ด่านใต้น้ำ
แล้วมึงให้กูไปก่อนดิกูพี่มึงนะ
ฮะ
โอ้โห เหมือนโหลดแมปไม่ทัน
เออ
พี่ก็ต้องปล่อยให้น้อง
เดี๋ยว
ชนะดิพี่
เอามึงกิ้งทำไม
ผมอยู่ที่สี่เนี่ย
กูไปแล้ว
เมย์ละเด้งขึ้นไปบนบกคนเดียวเลยเมื่อกี้
กด F แช่ดิ
เฮ้ยชุบ
เอ้ยขอแซงก่อนดิขอแซงก่อน นะ
ทิ้งท้ายเลยครับ
ไอออฟไปไกลแล้วไอออฟมึงไม่เหงาเหรอมึงขับคนเดียวอ่ะ
เออพี่
กูไม่เหงา
รอเพื่อนด้วย
นั่นมาอยู่ท้ายสุดเลย
มันมีต้นไม้อะไรเด้งๆอยู่ข้างทางเนี่ย
โหแข่งตอนนั้นอุ้ยตีลังกาตีลังกา
ร่วงแบบน่ากลัวมากเลยเกลียดมากเลยใต้ทะเลเนี่ยมันรู้สึกเหมือนแบบ
อันนี้เขาเรียกว่า
ดุดัน
ไอ้ต้นไม้ที่มันเด้งๆอยู่เรียกว่าเขตพาริสุ
อื มแข่ง
อะไร
ทุกคนกันไปกันครบรอบเมย์ยัง
ใต้นะ
ไม่ได้รอบนึงเลยเนี่ย
หนูพี่ได้รอบมึงรอบกูอยู่คนสุดท้ายไอเนี้ยมึงรอก่อนไอ้สัตว์
ไม่
ไอ้สัตว์มึงไม่รอกูตาหน้ากูไม่ให้เล่นนะไอ้เหี้ย
โอ้ยรอดีกว่าคิดไปแล้ว คิดไปคิดมารอดีกว่าเนาะ
เออรอก่อนไอ้สัตว์
พี่มาใกล้ถึงแล้วไปต่อ
ไอ้เหี้ยชวนทำไมวะ
เออมา เออ ไป
โอ้
เอา
สัตว์เนสเอาไอเนสเชิงหัวไอสัตว์เนสเชิงหัว
ย
มึงกล้าชงหัว
พี่ชนผมได้ไงอ่ะ
เอากูชนมึงเหรอ
โอ้แล้วดูดิพี่ไม่รอด้วยดูดิ
โอ้ กูไม่ตั้งใจกู
ถ้าพี่ไม่รอผมไม่ให้เล่นนะตา
โอ้ย
เคนแม่ง
หน้า
เรื่องของมึง
โคตรเหี้ยเลย
เอาเกมพี่เกมต้องแข่งกัน
เออ วิดีโอหัวร้อนแล้วมึงไอ้สัส
แม่ง
พี่เต้ยไม่รอผมไม่ให้เล่นนะตาหน้า
มันยอมรับสนามมาชนพี่อะมึงคิดดูเลย
เรื่องของมึงไอ้เหี้ย อย่าดังไอ้เด็กเหี้ยเอาไม่ตาหน้ามึงอดเล่นไอ้สัสตาหน้าไม่เอาเนสเลยเลยเว้ย
โอ้โหพี่อะไรวะ
เอ็ดแม่รับสนามมาชนกู
ไม่ชนตูดกู
อะไรเนี่ย
ลงทุนชิบหาย
โอ้ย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 ทำไมมัน
ไม่ชนตูดกู
เราอยู่กันใต้ดินนี่หว่า
ใต้ใช่ใต้ดินแต่ใต้ดินคือน้ำไง
เออมันเหมือนใต้ดินมากกว่า
เนสอ้าวยังไม่จบไอ้สัตว์ตาหน้าไม่อยากเล่นแล้วเหรอ
โอ้ เอ้ยพี่ผมอยากเล่นแต่ทำไมผมต้องรอพี่ด้วย
อ้าวไอ้สัตว์มึงห้ามชนะกู
โอ้ยบินบินอีกแล้วบินอีกแล้วบินอีกแล้ว
เออนี่สัตว์ทีนึง
ดูดิ
แข่ง
เออ
ดูดิ
ให้มันจบๆไปเถอะ เมย์แม่งไปโผล่บนดินคนเดียว
เมย์แม่งโคตรบั๊กอะ
ที่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยใครมัน
เฮ้ยหวัดดี มีใครมายังกูเข้าเลย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไอเนสเอาจบแล้วไอเนสไอสัตว์ตาหน้าโหลดมึงตา
โอ๊ย
เอ้ยพี่
หน้ามึงอดตาหน้าไม่ต้องเล่นกูแล้ว
อะไรเนี่ยโอ้แล้วผมไม่ชนผมไม่เล่นอย่างนี้ผมก็แพ้ดิ
เออมึงก็แพ้ไงตาหน้ามึงจะเล่นกูต้องเอาดิวิชั่นมาให้กูก่อนหนึ่งเกมจะเล่นได้ไอสัตว์
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
โทษฐานชนกู
โอเค
เออ ดิ
เดี๋ยว
ฟ มึงรอกูเลยเนสไอสัตว์
กี่รอบเนี่ยสามใช่ปะ
สามรอบ
เย
เดี๋ยวไปร้อ
กูปาดหน้าไอ้เคน
พี่ดิวเข้าที่หนึ่ง
นะดิ
10,000 กูไปแล้ว
ไปรอ
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ย
เลย
ทำไมทำไมทุกคน
อุตส่าห์จะ แบบ
ไอเน
ถึงเบียด
อุตส่าห์จะ
สไอสัตว์จะเข้าเส้นชัยไอ้เหี้ยเอาเข้ามึงตาหน้าอดนะไอสัตว์ตาหน้าเข้าอดนะ
กัน
โอ้อะไรวะ
อุตส่าห์จะกำจัดศัตรูซะหน่อย
ตาหน้าเข้าอดนะไอสัตว์ไหล
ผมรอแล้วพี่ตกเองอ่ะ
มึงอย่าเพิ่งไปดิมึงรอให้กูนำก่อน
ไม่น่า
เออ
โอ้
ไม่น่าไปชนพี่เมย์เลยพี่ดิวนำ
มึงรอกูก่อน
รอบ
ไปเลย
เออ
นี้นะพี่นำผมแล้วถ้าผมแซงพี่ใหม่พี่ห้ามไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วนะ
เอาได้
อ่าอย่าให้ผมแซงรอบนี้
โอเค เออไอสัตว์
ไอเนสมันก็ซื้อแต่ละชั้นให้พี่ดิวไปก็จบ
อ้าวไอเนสชงกูทำไมเนี่ย
คือแบบ
อ้าวจบแล้วไม่มีใครได้เข้าเส้นชัยเลยเหี้ย
อีกแล้ว อะไรวะ
เออ
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ว่ากูเลือกใต้น้ำนะทำไมมันมาแข่งรถนี้วะ
อ้าว
อะไรวะ
มันต้องวิ่งลงไปใต้น้ำมันต้องขับไปใต้น้ำไปเริ่มต้นตรงนั้นหรอ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อ้าวรถชนกันไม่ได้เดี๋ยวนะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ในด่านบอกว่าใต้น้ำไปแล้ว
ได้ชนไม่ได้ พลาสติกกันหมดเลยอ่ะ
ถ้าทำไมชนกันไม่ได้อ่ะ
ไปเว้ย
ปฏิเว้ย
ดีแล้ว ใช้แข่งความเร็ว ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ลืมตั้งแน่เลย
อ้า
เออ น้องเมย์ตามตูดมาติดๆแล้วผม
ไปแล้วค่ะ
รถกูว่ารถดี
โอ้
เหี้ยแม่งแหกโค้งทุกคัน
พี่เต้ยชนผมอ่ะพี่เต้ยชนผมอ่ะ
ค้างเลยสัตว์ค้างเลยสัตว์ไปเอาใหม่
เฮ้ยเต้ยกับ
วิดีโอ
เต้ยชนผมอ่ะ
พี่แม่งเฟลเลยเหี้ย
รถผมแซง
เออเฟลเลยเสียจังหวะเลย
ชน
ออกรถชนทาง
อ่ะ ไป
เหี้ยเสียจังหวะแซงว่ะไอ้เหี้ย
เอ
จังหวะอย่างนี้มันล้อยังไงอ่ะ
อ
เอ้ย แอ
ลืมไปมันกระแทกกันไม่ได้สัตว์มันทะลุกัน
น่ะ
ไป
ไอ้เต้ยฮาถ้าแม่งแบบปาดหน้าผมตลอดเลย
เอาก็ดีนะเนี่ย
แล้วผมก็เซเลยเนี่ยตกใจ
เสียจังหวะว่ะไอ้เหี้ย
ไป
ต่อกูด้วยกูลงไว้10,000
<laughs> ลงเยอะ
กูไม่ซีเรียส
ใครที่ลงเยอะส่วนใหญ่จะแพ้
ไม่ได้ลงสักบาทเลย
เออนั่นแหละเดี๋ยวชนะ
เดี๋ยว
ไม่รู้ไปไหนอะพี่
แงน
ไหนไหนพี่เมย์บอกว่าลงน้ำไม่เห็นลงเลย
แล้ว
มันไม่ลงแล้วมันไม่ใช่แล้ว
นี่ไงไอ้สัตว์ ลงน้ำแล้วเนี่ย
นี่ไงน้ำข้างๆ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไหนวะ
โอ๊ยโอ๊ยขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
โอ้ย
หลอนแดกแล้วมึง
เดี๋ยว
ออกไม่ได้
เฮ้ย
นี่ไงไปทางนี้ก็ไม่บอกโอ
เอ้ยติด้
ไอ้เหี้ยออกไม่ได้
เอ้ย
โอ๊ยขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยรถกูติดหลังคาไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอ้ยขึ้นไม่ได
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้
เฮ้ยล่วงแมป
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยขึ้นไม่ได้
ได้ทางแล้ว
เฮ้ยเหี้ยทะลุ map ทะลุ map ไอ้สัตว์เดียว
สำเร็จสำเร็จทางสำเร็จทางสำเร็จทาง
เดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
สำเร็จทางสำเร็จทาง
ใคร
เอาไอ้เหี้ยทำไมค้างอ่ะ
เดี๋ยวก่อนใครที่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำกด F ค้างให้มันเกิดใหม่มันจะมาใต้น้ำ
เออ ไอ้เหี้ยบั๊กอ๋อต้องลงน้ำก่อนต้องขยับ
อะไรวะ
แหมงงนาน
สำเร็จทางสำเร็จทาง
เพิ่งรู้
เงี้ย
เฮ้ย
โหไอ้เหี้ยกูงงตั้งนาน
เกณฑ์มึงไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ๊ ย
โอ้ยดำน้ำอีกแล้วไอ้สัตว์ อ๋อ ไปแล้วเว้ยตามน้ำแล้วเว้ยวู้
ไปนรกจะกระเปด
วู้โอ้ยเหี้ยแม่งไปได้ไปได้ไปได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยไปไหนเนี่ยมัน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียไปไม่ได้
เดี๋ยวพากูไปไหนเนี่ยด่าพากูไปไหนเนี่ย
งงแป๊บ
ไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาบนบกแล้ว <laughs> กูได้ที่หนึ่งแล้วไปแล้วกูไอ้สัตว์
โอ้
ไปแล้วเว้ยไอ้สัตว์พนันตั้ง 200ที่ชนะเนี่ยพนันน้อยจังเลยกู
เดี๋ยว แล้วมาติดทำไมนี่
เฮ้ยไปได้ไงอ่ะ
งงที่ผายด่านหาอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ด่านที่อะไรเนี่ยเดี๋ยว
งง
งงเนี่ยมึงกูก็งงไอ้สัตว์กูเลิกด่านเองกูยังงงเลย
เอา อ๋อมาอ๋อมันต้องลงมาใต้น้ำเอามันลงมาแล้ว เอาระเบิดเดี๋ยว
อ้าวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ไปแล้วเว้ยที่หนึ่งที่หนึ่ง
แล้วมันก็ตีลังกาแล้วมันก็ตีลังกา
แม่งที่ได้ที่หนึ่งกูคนนั้นแค่ 200
แล้วระเบิด
บัก
ไอ้เหี้ยเต้ยแม่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งมาแล้วเว้ยที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่ง
เต้ยขับคนเดียวไม่เหงาอ่ะ
เหงาไอ้สัตว์แต่กูอยู่ได้ไม่เป็นไร กูชอบอยู่คนเดียวละ มึงนำกูมาเยอะกันละ
อะไรวะเนี่ย
ที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่งงงหนาตั้งนาน
เอา
เต้ยกด F ค้างดิจะได้มาขับใต้น้ำ
ไปแล้วเว้ย
อืม
ใครตามกูมาติดๆเลยวะ ใครได้ที่สองอ่ะไอออฟเหรอ
อะไรไม่อยู่ ขายเพื่อน
ออฟไอสัตว์มึงจะแย่งตำแหน่งที่หนึ่งกูเหรอ
อ้าย ไม่ออก
กูไม่ยอมเว้ย
แล้วมันไปไงต่อวะ
เปล่าไม่ได้แย่
กูพนันตั้ง200นะไอสัตว์
เอ้าเว้ย ก็ทำ
ไปเว้ย
จะตายคาน้ำไหมเนี่ย
โอ๊ย อะไรเนี่ย
เย้ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้ว
เดี๋ยวไปขี้มึงไวจังไวะไอสัตว์เนี่ยขับมาตามติดๆกูอีกแล้ว
เออ แล้วอยู่บนบกเดี๋ยว งงแป๊บ
อ้าว ผมกด F ค้างแล้วมันก็ ลงมาใต้น้ำอ่ะพี่อ๋อนี่ไง
เออ
ไปแล้วเว้ย
งงแป๊บ
ขอดำน้ำแป๊บ ฮึบ เอาแล้วครับผมเข้าสู่โหมดทะเล
เดี๋ยวโอ้ยแม่
ไปแล้ว
กี่รอบเนี่ยพี่
อ๋อน็อกรอบพี่ดิวแล้วเว้ยน็อกรอบพี่ดิวแล้วเอาพี่ดิว
งง
รอบสอง
เอาไปไงวะไอ
งง
เอาไอ้เหี้ยเลย
เต้ยไปไงวะ
เหี้ยแค่เลย
เอ้ยมันอะไรยังไงงงอยู่
อย่านะที่หนึ่งกูยังอยู่นะอย่าเพิ่งแย่งหัวไอ้เหี้ยมีใครตีกูติดไอ้ออฟมาแล้วเหรอไอ้เด็กส้นตีน ไอ้เหี้ยตามมาติดไวจริงเลยนะ
วัวสายไว
โอ้ยเฮ้ยแม่ง พลาดอีกแล้ว
ไปที่ออฟที่หนึ่งอะ
ออฟไอ้เลยโอ้โหไอ้
โอ้โห
อ้า
เด็กเหี้ยออฟแม่งที่หนึ่งกูไปซะแล้ว
บายเฮีย
โอ้ยที่นี่แม่งขับไว
กูบอกเลยกูไปนะเต้ยบ๊ายบาย
พี่ออฟไม่เหงาหรอ
ออฟไม่เหงาเหรอไอ้สัตว์
ไม่เหงาหรอ
ไม่เหงาแล้วเข้าแล้ว
โธ่ไอ้สัตว์เอ้ยเลยอีกแล้ว
อยู่ข้างล่างนี่ยังไปไม่ได้เลย
โถ่เอ้ ย
รอบแรกกูผ่านง่ายจังว่ามันรอบสองผ่านยากเนี่ย เอาไว้ไอ้เหี้ยอ๋อมึงรอก่อนไอ้สัตว์กลับมาก่อนไอ้เหี้ย
เอ้า
อย่าบังคับ
เริ่มมาหัวร้อน
ไม่ต้องบังคับอะไรเลยกดพุ่งตรงอย่างเดียวเลย กดพุ่งตรงอย่างเดียวเลย
เต้ย
มันจะได้
เริ่มหัวร้อน
ทำไมมึงใช้เทคนิคนี้วะ กูแค่ขึ้นไปหน่อยเดียวกูก็เลี้ยวหลบแล้วเฮีย
กูลืมไงไอ้สัตว์
โอ้ย
ไปไหน
กูเล่นมุมมองที่หนึ่งแม่งเลยสัตว์มองไม่เห็นนักใช่ไหม
เออ
ออฟเราก่อนเฮียไม่เหงาไงไอ้สัตว์
ไม่เหงาเข้าแล้ว
เหงาหน่อยเถอะ เอาเส้นชัย
โอเคเป็นไรอ่ะ
เลยเส้นชัยด้วยเลยเส้นชัย
ติดเดี๋ยวพี่รออะไร ชิบหาย รถลอดใต้สะพานได้โอเค
เอ้ย อยากกลับไปหาทุกคนจังเลย
แต่มึงเล่นกันไปเลยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยจอดแม่งใต้น้ำเนี่ย
ยังไม่อยากรีบชนะ
เออ
พี่ดิวเดี๋ยวผมบอกว่าเล่นยังไง
ไม่ยังไม่ผ่านใต้น้ำเลยเนี่ย
พี่ดิวแค่กด W เฉยๆเดี๋ยวมันก็พาไปเอง
200 กดแล้วไม่อยู่อย่างเดียวเลยพี่
พากูไปลงน้ำมาเลยกูเห็นแล้ว
เออ
จังหวะแล้ว
เนี่ย
พี่ดิว
ดูเมย์ขับดิตรงไปตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว ปล่อยเลยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวกดเลยตรงอย่าง
พี่ดิวพี่ดิว
ฮะ
เดียว
ก็กดตรง
เดี๋
อ๋อตรง
ยวฟังผมนะแล้ว
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลยตรงอย่างเดียว
ขับตาม
เนี่ย
อ๋ออ๋อตื้นใต้ท้องรถไม่เหมือนกันนี่หว่า นั่นแหละ
มึงอะบอกกูช้าไปภาพกูไปตั้งนานแล้ว
อย่าหักเยอะเคน
น่ะ
น่ะแล้วเลี้ยวซ้าย
ด่านหอยอะไรเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
เครียดดิเครียดดูพี่ดิวเครียดแล้ว
เจ๊ก็เครียดดิ เมื่อกี้ก็คอมแฮง
ไหนเคนโชว์ดิตรงอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวตรงเนี้ย ตรงอย่างเดียวเลยไม่ต้องเลี้ยวอะไรเลย
อุ้ยระเบิดเอ้า
เออ จ้า
เนี่ย
เอาอะไรวะ
ขวาแคบขวา อุ้ยพุ่ง
ระเบิดได้ไงวะออฟ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูจะผ่านอยู่แล้ว
เออ เหลือกี่นาที
น้องเม
เหลือ6
พี่ดิ
ย์กูเครียดเลย
แซงไอ้น้ำไม่
นาที
วไม่ทำตามผมไง
ได้
ก็นี่ไง
ไม่ใช่ผมไม่ได้ให้จำผมไม่ได้ใช้พี่ดิวทำอย่างนี้
จ้า อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเย่ผ่าน checkpoint
ผ่าน checkpoint แล้วโหพี่ดิวกูได้ขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย ดูน้องเมย์ดิ
เหี้ย
ดูน้องเมย์กูขับได้นะตรงอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวนั่นไงเลี้ยวไง
นี่ไง
เลี้ยวไง
เม
อะไรอ่ะกูไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เมย์อุ้ยเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้น้องเมย์กลับได้นะแต่เมื่อกี้ไม่กดรีบกดรีอ่ะเมื่อกี้เห็นปะ
เอาเหรอ
เออเมื่อกี้น้องเมย์ทะลักไปแล้วนะเมื่อกี้
เม ตรงไปหักซ้ายเลยหักซ้ายโอ้ยช้าไปแล้ว
อืม เอาซ้ายขวาซ้าย
เออเมื่อกี้หนูหักซ้ายหนูพุ่งไปเลยไม่ต้องตีลังกาเมย์บอกกูโล่งใจแล้ว
โถ่
เจอพี่ดิวครับ
ได้ขึ้นบก พี่ดิว
เหนื่อย
10 วิคุณจะถึงเส้นชัยหรือเปล่า
เอาละฮะน้องเมย์ 1 วิไม่ถึงแล้ว
ถึง แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จบแล้ ว
โอ้สัตว์เอ้ยถึงปุ๊บจบเลยอะไรของมึงดีอ่ะ
จบแล้ว
งงเลย
ไอ้อย่างที่สามบอกว่าผมนึกว่าที่สี่เนี่ย
นอนดีกว่า
โอ้
ด่านนี้ <laughs> เล่นซะพี่เดียวง่วงเลย
ย 2,000ส้นตีนเหอะ
หัว หัวร้อนเลยแบบเสียเลย
อ้าวผมได้ 3,900วะเนี่ย
เมเจอด่านนี้ก็ไปหัวร้อนเจอกันใหม่part หน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
โอ้โหมีระเบิดด้วยอุ้ยไอสัตว์ระเบิดมันยังไงอ่ะ โหแม่งเท่ว่ะตอนนี้ชนะมีระเบิดให้แดกด้วยเป็นไง200กูไปดีแล้วที่กูพนันแค่200กูคิดว่ากูชนะไอ้เหี้ยออฟแม่งแซงหน้ากูเย้เค
เท่ยังว่ามีระเบิดด้วย
จบเลย
Do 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 do.
Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.